สวัสดีครับ โอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีชาวเวสเกตทุกท่านด้วยนะครับโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้ ก็สำหรับเพลงนี้นะครับก็จะเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วเนาะ ใครได้ช่วยร้องด้วยนะครับผมแค่ไหนเขาก็ไม่รักครับมา
ก็บอกหัวใจเรื่อยมา ต้องรอ ไว้ สิ่งที่ทำให้ไป เขาคง เห็น มากมายเท่าไร ที่ตั้งใจทำเพื่อเขา ก็บอกหัวใจเรื่อยมา ให้ทน ไว้ สักวันเขาคงจะเห็นใจ และคงรู้สึก กับรักจริงๆที่ให้ไป Yeah แต่นานนักหนาที่เฝ้ารอเขาไม่ใส่ใจ และมองเลยผ่านเสมอ ทำไปแค่ ไหน ก็ยังน้อยไป ไร้ค่า กับเขาเรื่อยมา
พร้อมกัน
ตกลงแค่ฝันเลื่อนลอยใช่ไหม ทุ่มเทแค่ไหนไม่มีความหมาย ไม่สะกิดใจเลย ให้ไปเท่าไร ก็เหมือนไม่พอที่เขาต้องการ ตกลงว่าฉันควรหยุดใจไหม แต่ใจมันรักแล้วหยุดไม่ไหว ทุกๆสิ่งที่ทำเท่าไรไม่เคยพอสักครั้ง แค่ไหนเขาก็ไม่รัก
โอ้สวัสดีข้างบนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนที่เดินแวะเวียนไปผ่านมาด้วยนะครับผม โอ้โหวันนี้ ตื่นเต้นจริงๆฮะ ขอบคุณครับ ใครยกได้ช่วยโยกด้วยนะครับผม
ก็แบกรับความรู้สึก ไว้นานแล้วที่เป็นแค่คน ที่ไร้ตัวตน ตั้งใจทุกอย่าง ให้มากพอเพื่อให้เขารัก แต่นานนักหนาที่เฝ้ารอเขาไม่ใส่ใจ และมองเลยผ่านเสมอ ทำไปแค่ไหน ก็ยังน้อยไป ไรค่า กับเขาเรื่อยมา ตกลงแค่ฝันเลื่อนลอยใช่ไหม ทุ่มเทแค่ไหนไม่มีความหมาย ไม่สะกิดใจเลย ให้ไปเท่าไร ก็เหมือนไม่พอที่เขาต้องการ ตกลงว่าฉันควรหยุดใจไหม แต่ใจมันรักแล้วหยุดไม่ไหว ทุกสิ่งที่ทำ เท่าไรไม่เคยพอ สักครั้ง แค่ไหนเขาก็ไม่รัก
ตื่นเต้นมากๆเลย ทุกคนนี่คือยกกล้องกันมาอย่างเดียวเลยฮะแบบไม่มี react กับผมเลย <laughs> ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับผมมาร์คศิวัชนะครับ แต่บอกก่อนเลยนะว่าวันนี้ผมไม่ได้เตรียมมาแค่เพลงเดียวนะครับก็มีอีกเพลงหนึ่งที่อยากจะเรียกว่าพาทุกคนไปสนุกด้วยกันนะครับผมก็ ใครที่ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับผมเพลงนี้ชื่อว่าหัวใจปลาดาวครับ ก็ต้องขอบคุณลิขสิทธิ์จากพี่บอลด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้พี่บอลไม่ได้มานะครับผม มา
ใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยมา เธอคงไม่เข้าใจเท่าไร สมองฉันไม่ได้มีเหมือนใคร แต่ฉันเองนั้นมันก็มีหัวใจ และเธอ ให้ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด คงเป็นปลาดาวไม่ใช่กระดาษ จะฝากไว้คำพูดของเธอนั้นบาดใจ ปลาดาวมันงอกใหม่ทำไงก็ไม่ตายรักแล้วจะไม่คลาย
มาทุกคน
ปลาดาวมันมี ขาแต่กับเธอจะมีต้องใจแต่ฉันเท่าไรก็งอกไม่ หวังว่าคงเข้าใจกันปลาดาวมันมีหลายขาเหมือนกับเธอที่มาหลายใจที่ฉันเท่าไรคงไม่ไป ก็ฉันเป็นคนหัวใจปลาดาวใช้ชีวิตในทะเลไม่มีคู่รักอยู่คนเดียวมันก็เซสมองก็ไม่ค่อยมีสติสตังค์ก็ไม่ค่อยเต็มแต่ว่ายังมีความรักอยู่กับเธอในน้ำเค็มมันก็แค่นั้นเองคุณคือความรักกูไม่ใช่คนโลเลเดินบนชายก็โซซัดโซเซที่มีหลายคำไม่หลายใจได้โอเคตัดคำก็งอกไม่ได้ตัดใจ no way มาทุกคน เฮ้ เขาเลยเรียกผมว่าปลาดาว เหมือนกับเธอที่มีสองใจแต่ฉันเท่าไรก็งอกไม่ หวังว่าคงเข้าใจกันปลาดาวมันมีหลายขาเหมือนกับเธอที่มีหลายใจเจ็บฉันเท่าไรก็ไม่ไป ก็ฉันเป็นคนหัวใจปลาดาว MARK มักจิวัตเอโยเป็นบานาชิโอระเฮเร่ร่อนไม่ใช่เจ้าชาติระดับโปเซดอนดูเธอตบเช็ดเน็ตละยังกับวอลเลย์บอลแต่ก็อย่าลุกขึ้นมาพังงานได้ยังกับโปเกมอนก็แน่นอนว่าปลาดาวมีห้าขาแต่อีกก็งอกอีกก็เพราะว่าผมมันหน้าหนาตกหลุมรักเธอแล้วก็เหมือนกับตกหน้าผาจะปีนขึ้นไปไม่สู่สุดแม่น้ำตาน้องจะมาหนาแต่ซูยูนะมาหมา ทำไงก็ไม่ตายรักแล้วจะไม่คลาย
ทุกคนมาพร้อมกันทีหนึ่ง พร้อมไหม
แต่ฉันเท่าไรก็บอกไม่ หวังว่าคงเข้าใจกัน แต่ฉันเท่าไรก็ไม่ไป แต่ฉันเป็นคนหัวใจปลาดาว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 
มาใครเต้นได้ลุกขึ้นมาเต้นเลยเพลงนี้มา ผมเต้นไหมเหรอ ถ้าผมเต้นแล้วใครจะร้องเหรอครับ มาทุกคนรอบสุดท้ายแล้วครับมา
ปลาดาวมันมี เรียกว่าเธอนั้นมีสองใจแต่ฉันเท่าไรก็งอกไม่ หวังว่าคงเข้าใจกันปลาดาวมันมีหลายขา ที่มีหลายใจแต่ฉันเท่าไรก็งอกไม่แต่ฉันเป็นคนหัวใจปลาดาว
ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฟินมากเลยทีเดียวนะคะ
ขอบคุณครับผม
ดิฉันก็ฟินด้วยสวัสดีคุณมาร์คนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ดิฉันเปิ้ลเปิ้ลก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของแฟนๆนะคะ ให้คุณมาร์คได้กล่าวทักทายคุณแฟนๆหน่อยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผมมาร์คศิวัชนะครับสวัสดีครับผม
และตอนนี้นะคะคุณมาร์คมีผลงานอะไรคะหรือว่าตอนนี้มีผลงานอะไรที่อยากจะให้แฟนๆติดตามกันก่อนเลยคะ
ครับผมถ้าตอนนี้เลยนะครับก็มีผลงานนะครับมางานอีเวนต์ของทาง OralB เนี่ยแหละครับผม ครับผมเอาจริงอ่ะก็มีผลงานครับผมมีซีรีส์ครับที่กำลังจะ on ในปลายเดือนกรกฎาคมนี้แล้วครับผม
ปลายเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเรื่องแบบประมาณไหนพอจะบอกแฟนๆหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นกลุ่มเพื่อนแก๊งเพื่อนครับที่แบบว่า
กลุ่มเพื่อนแก๊งเพื่อน
แนวแบบ loser loser หน่อยๆนะครับ
อ๋อ
มาจับกลุ่มกันนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่าไปตามหาสิ่งที่ท้าทายกับชีวิตสิ่งที่เป็นเป้าหมายกับชีวิตครับ
นี่เลยค่ะแฟนๆอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะและเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามค่ะคุณมาร์คคะเวลาที่เราแสดงประกบคู่แบบ
ครับผม ครับ
close up นะคะคุณมาร์คมีเคล็ดลับอะไรถึงแบบมีความมั่นใจและให้การแสดงออกมานั้นราบรื่นแล้วก็ไหลลื่นบ้างคะ
จริงๆที่คำว่าประกบคู่นี่คือหมายถึงว่า
up แบบใกล้ชิดใช่ค่ะ
แบบ close up เลยครับ ครับผมก็จริงๆคือก็จะเตรียมตัวมาก่อนเข้าซีนครับก็คือจริงๆแล้วตัวซีนเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วเนาะว่าบทนี้ซีนนี้เนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าวาง blocking กันยังไงตัวผมเองก็จะเตรียมตัวกันมาก่อนครับโดยการที่เขาเรียกว่าอาจจะไปบ้วนน้ำยาบ้วนปากไหมไปแปรงฟันอะไรเงี้ยครับผมเพื่อที่เขาเรียกว่าเสริมความมั่นใจขึ้นมาครับผมใช่ครับ
ค่ะ ค่ะและตัวดิฉันเองนะคะเปิ้ลเปิ้ลที่สังเกตเวลาสัมภาษณ์คุณมาร์คนะคะจะเห็นว่านอกจากรอยยิ้มจะสดใสแล้วฟันนั้นขาวเรียกว่าเป็นแบบเสน่ห์อย่างหนึ่งของคุณมาร์คเลยนะคะพอจะมีเคล็ดลับอะไรที่จะบอกให้กับแฟนๆหน่อยไหมคะว่าทำไมถึงได้มีรอยยิ้มที่สดใสแล้วก็มีฟันที่ขาวสะอาดแบบนี้คะ
ครับผม ครับผมจริงๆอันนี้เคล็ดลับใช่ไหมครับคือ ด้วยที่ส่วนตัวผมก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยได้มีเวลาไปหาคุณหมออยู่แล้วใช่ไหมก็เพราะว่าเราก็ไปออกกองบ่อยๆไปทำงานกันบ่อยๆอย่างเงี้ยเวลากว่าจะเลิกก็ดึกแล้วคลินิกก็ปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะต้องเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับเลยที่ต้องมีจริงๆก็คือพวกแปรงสีฟันกับยาสีฟันครับผม
อย่างแปรงสีฟันของ OralB นะคะที่เป็นแปรงสีฟันไฟฟ้ารุ่น
ใช่ครับ
Vitality ด้วย
ครับผม
อันนี้ตอบโจทย์ใช้งานง่ายสะดวกพกพาแล้วก็มีให้เลือกถึง
ใช่ครับ
5 หัวแปรงด้วยต้องสอบถาม
อ่า และที่สำคัญ
ค่ะต้อง
เขาเรียกว่าลดคราบพลัคด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะลดค่าพักได้มากกว่าแปรงสีฟันธรรมดาทั่วไปถึง 2 เท่าเลยนะคะและรวมไปจนถึงอยากจะสอบถามคุณมาร์คว่ารู้จักแบรนด์
อืม
OralB ได้อย่างไรแล้วก็รู้สึกอย่างไรบ้างหลังจากที่ทดลองใช้นะคะผลิตภัณฑ์ของ OralB ค่ะ
คือจริงๆถามว่าผมเชื่อเลยนะทุกคนในประเทศไทยรู้จักแบรนด์ OralB อยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยสื่อออนไลน์ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยเขาเรียกว่าคำรีวิวต่างๆและอีกอย่างที่สำคัญเลยคือผมรู้มาจากคุณหมอด้วยครับเหมือนคุณหมอก็แนะนำมาด้วยเวลาที่ผมไปคลินิกหาคุณหมออะไรเงี้ยครับ
นั่นเลยค่ะก็ผลิตภัณฑ์ของ OralB นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลช่องปากสุขภาพฟันได้อย่างครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะในรูปแบบของแปรงสีฟันก็จะมีทั้งแปรงสีฟันไฟฟ้านะคะ
ใช่ครับ
OralB Vitality หรือว่าจะเป็นนะคะ ยาสีฟันนะคะ ที่บอกไว้เลยว่าฟันขาวขึ้นภายใน 3 วันนะคะสำหรับ OralB ด้วย
ใช่ครับผม
พูดขนาดนี้แล้วแฟนๆต้องไปติดตามแล้วก็ไปใช้ตามกันด้วยนะคะ
เขาเรียกว่าของมันต้องมีครับจริงๆอันนี้เพราะว่าด้วยสิ่งที่ผมบอกเนาะว่าคุณหมอแนะนำมาเนี่ยการที่คุณหมอแนะนำมาแสดงว่าผลิตภัณฑ์เขาต้องดีจริงๆไม่งั้นคุณหมอไม่กล้าแนะนำแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทันตแพทย์แนะนำด้วย
ครับ ใช่ครับ
ไหนขอโชว์รอยยิ้มของแฟนๆให้คุณมาร์คดูหน่อยได้ไหมคะ
ขอดูรอยยิ้มของทุกคนได้ไหมครับ
นี่เลยค่ะ ยิ้มทะลุแมส
ใส่แมสกันเต็มไปหมดเลย
ฟันขาว ฟันขาวและสุขภาพช่องปากที่ดี
ครับผม ใช่ครับ
เพราะว่า OralB นั่นเองนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆท่านอยู่ในช่วงที่กำลังรอคอยกันแล้วกับ
ใช่ครับผม
Lucky Fan
อ่า
10 ท่าน 10 ท่านนี้จะได้อะไรบ้าง หลายๆท่านทราบกันอยู่แล้ว อย่างแรกเลยคือจะได้ถ่ายภาพร่วมกับคุณมาร์ค
ครับผม
และได้ลายเซ็นไปด้วย เพราะว่าเราจะปริ้นภาพนั้นให้ในวันนี้เลย แล้วก็ไปรับภาพพร้อมลายเซ็นที่บูธของ OralB นะคะ อย่างที่สองเลยได้อะไรนะ มีแฟนคลับรู้ไหม
ได้อะไรนะครับ
ได้หมวกพร้อมลายเซ็น
อ่า
ไม่พอนะคะ มีอย่างที่ 3 ด้วยมีใครตอบได้ไหมคะ
มีใครตอบได้ไหมครับ
ได้แปรงสีฟันไฟฟ้า OralB Vitality ไปด้วยค่ะ
โอ้โหเรียกว่าคุ้มค่ามากๆคุ้มมากๆครับ
คุ้มมากแล้วก็เรียกได้ว่าแบบถ้าเป็นคนผู้โชคดีนี่คือจะดีใจมากๆเลยพร้อมไหมคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มจับรางวัล Lucky Fan รางวัลแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าเป็นผมนี่ผมเรียกว่ายกมือขึ้นมาสวดมนต์แล้วนะฮะอยากไป
มีคนสวดแล้วนะคะคุณมาร์คมีคนสวดแล้วด้วยค่ะ
มีคนสวดแล้วครับ อยากเป็นผู้โชคดีครับผม
และรางวัลแรก Lucky Fan OralB นะคะจะเป็นท่านใดเอ่ย ขออนุญาตเรียกชื่อนะคะ และขอแจ้งว่าต้องอยู่ภายในงานนี้นับ 1 2 3 ถ้าไม่อยู่ขออนุญาตใช้สิทธิ์เป็นท่านต่อไปเลยนะคะ 10 รางวัลค่ะ
ครับผม
รางวัลแรกนะคะ เป็นสุภาพสตรีค่ะ
ก็เคยสงสัยน่ารักกินคนเป็นอย่างไร แต่พอเจอเธอได้เห็นกับตาฉันเลยเข้าใจ ก็ได้เรียนรู้น่ารักตะโกนเป็นอย่างไร แค่เธอเดินมาทั้งโลกต้องหยุดและมองที่เธอ อยากเข้าไปทักทายอยากจองแต่คงต้องต่อแถวโดนยิ้มเธอสะกดทำฉันใจแล้วไปหมดแล้วจะมองมุมไหนก็แพ้มากแพ้จริงๆเธอรู้ไหม ก็ใครมันจะทนไว้ขอยาแก้แพ้ให้ฉันที แค่ยิ้มก็ใจละลายเธอทำให้ฉันต อยู่ตรงนี้มันไม่ไหวใครช่วยฉันทีก็หลงจนไม่มีทางนี้เลย รู้ตัวไหมเธอน่ารักเป็นภัยอันตรายใครผ่านมาเห็นก็คิดไปไกลใจหล่นหายไป อยากเข้าไปทักทายอยากจองแต่คงต้องต่อแถวโดนยิ้มเธอสะกดทำฉันใจเหลวไปหมดแล้ว จะมองมุมไหนก็แพ้มากแพ้จริงๆเธอรู้ไหม ก็ใครมันจะทนไหวขอยาแก้แพ้ให้ฉันที แค่ยิ้มก็ใจละลายเธอทำให้ฉันตายอยู่ตรงนี้มันไม่ไหวใครช่วยฉันทีก็หลงจนไม่มีทางนี้เลย จะมองมุมไหนก็แพ้มากแพ้จริงๆเธอรู้ไหม ก็ใครมันจะทนไหวขอยาแก้แพ้ให้ฉันที แค่ยิ้มก็ใจละลายเธอทำให้ฉันตายอยู่ตรงนี้มันไม่ไหวใครช่วยฉันทีก็หลงจนไม่มีทางนี้เลย เฝ้าดูนาฬิกา เลยเวลา เที่ยงคืนฉันไม่อยากจะฝืน ต้องทนกล้ำกลืนเห็นภาพเธอ อยู่ในหัว มันชักไม่ปลอดภัย เธอทำใจฉันเป็นรัว แค่เพียงเธอน่ะเดินสวนกัน มันทำให้ฉันแทบบ้าตายอยู่ตรงนั้น นะครับได้ไหมอย่าทำแบบนี้ อาการไม่ค่อยจะดีทุกทีที่คุณนั้นยิ้มและจ้องตา อย่าทำให้ฉันใจชา หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันต้องทนไม่ไหวแน่เลย รู้ไหมในตอนนี้ อาการที่มี ไม่ยอมหายไปทุกครั้งเวลาที่เธอชิดใกล้ ไม่อาจห้ามใจได้เลย เพราะมันชักไม่ปลอดภัย ก็เธอทำให้ใจ ฉันเต้นรัว ทุกครั้งเวลาเธอยิ้มให้กัน มันทำตัวฉันเผลอคิดตาม เก็บไปฝัน นะครับได้ไหมอย่าทำแบบนี้ อาการไม่ค่อยจะดีทุกทีที่คุณนั้นยิ้มและจ้องตา อย่าทำให้ฉันใจชา หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันต้องทนไม่ไหวแน่เลย
Buyer Oral Care ค่ะ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกับคุณมาร์คนะคะ เรียนเชิญค่ะ เริ่มจาก พร้อมนะคะ 1 2 3 ค่ะ และอีกภาพขอเป็นภาพกดไลค์ได้ไหมคะ กดไลค์ค่ะ พร้อมนะคะ 1 2 3 ค่ะ มีหลายกล้องนะคะ มีหลายกล้องตอนนี้ที่เห็นอยู่นะประมาณ 100 กล้องได้นะคะ ค่ะ โชว์รอยยิ้มนะคะที่โชว์ฟันขาวสดใสแล้วก็มีเสน่ห์เพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของ OralB นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณมาร์คด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ให้คุณมาร์ค ฝากผลงานให้แฟนๆนะคะ ได้ไปติดตามกันดีกว่าค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานซีรีส์ด้วยนะครับผมเมื่อกี้ที่พูดถึงไปนะครับ ชื่อเรื่องว่าเพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับนะครับก็
โอ้ย
ครับผม ก็เล่นกับพี่ๆทุกคนนะครับผมืใช่ฮะ
อ ม
ใช่พี่ๆพี่ๆสนิทสนิทอะไรเงี้ยฮะผมก็ฝากด้วยนะครับผมสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่กำลังเปิดกล้องถ่ายอยู่ตอนนี้ก็น่าจะได้ติดตามเร็วๆนี้แน่นอน
อืม
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่ามานำมารีเมคครับจากประเทศญี่ปุ่น
พอจะบอกชื่อเรื่องได้ไหมคะ
ได้ครับผมชื่อเรื่องว่า Homeroom29ตัวประกัน
โอ้ยมีคนแอบรู้แล้วด้วยมีคนแอบตอบก่อนนะคะ
นะครับผม จริงๆนี่คือพี่เป็นแฟนเมื่อกี้ไม่พูดที่ผมจำไม่ได้จริงๆนะชื่อเมื่อกี้นะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงใน YouTube แต่ต่อไปนะครับแล้วก็ฝากติดตามมาร์คศิวัชในทุกแพลตฟอร์มด้วยครับ
โอ้ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะแฟนๆเดี๋ยวเราจะให้หนึ่งคำถามแต่ขอแค่คำถามเดียวเท่านั้นนะคะให้ถามคุณมาร์คหน่อยนะคะเพื่อแบบว่าให้หายคิดถึงเนาะขอใครก็ได้แฟนคลับหนึ่งท่านนะคะที่จะถามหนึ่งคำถามใครคะยกมือเลยค่ะ
ใครดีครับ
หนึ่งคำถามยกมือเลยค่ะ ใครเอ่ย
ใครจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านครับ
หนึ่งคำถามนะคะถามมาได้เลยค่ะมาเลยค่ะยกมือแล้วถามได้เลยนะคะ เมื่อกี้นี้แอบเห็นคนยกมือหรือใครก็ได้ค่ะยกมือถามได้เลย
มีใครอยากถามอะไรผมไหมครับ
เป็นคุณพี่ท่านนี้ก็ได้นะ ไม่ไหวนะคะเขินไม่ไหวนะคะตอนนี้ไหวนะคะถามเลยค่ะพร้อมเลยค่ะ
อ้าว
ขอเสียงปรบมือให้กับนะคะ
โดนยื่นไปครับ ครับผม
พี่ที่เขียนชื่อว่าอะไรคะคุณพี่ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อ
อ๋อ
อะไรนะฮะอ๋อ
เป็นชื่อของคุณมาร์คค่ะ
ชื่อผม ใช่ครับผมอยากถามอะไรผมไหมครับ
หนึ่งคำถามค่ะ
อยากถามว่าที่มาร์คบอกว่าเพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์เล่นเป็นเพื่อนกันนะ กับพี่ในเรื่องเล่นเป็นเพื่อนกันจริงเปล่า
ก็ต้องเป็นเพื่อนอยู่แล้วครับ เพราะว่าชื่อเรื่องก็บอกอยู่ว่าเพื่อนผม มีมรดกเป็นโฮมสเตย์ไงใช่ไหม ต้องเป็นเพื่อนอยู่แล้ว
เพื่อนแน่นะ
เราอย่าถามจี้ดิ เพื่อนครับเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ถ้ามัน on ออกมาแล้วไม่เพื่อนนะ on
อันนี้ต้องไปติดตามกันในซีรีส์นะคะ
29ไม่ใช่หรอ
เพื่อนครับเพื่อนเพื่อนจริงๆเพื่อนจริง
ค่ะ
ค่ะ
ๆขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณมาร์คศิวัชด้วยนะคะสำหรับ OralB วันนี้ก็บอกไว้เลยนะคะว่ารอยยิ้มและสุขภาพนะคะฟันของคุณมาร์คนั้นนะคะเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ให้แฟนๆได้หลงรักแล้วก็หลงใหลกันขนาดนี้อย่าลืมไปเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
OralB ด้วยขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณมาร์คด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
แล้วเดี๋ยวขอให้คุณมาร์คนะคะไปเซ็นลายเซ็นที่รูปที่บูธของ อะไรนะคะ OralB นะคะผลิตภัณฑ์นะคะที่ดูแลช่องปากที่ทันตแพทย์แนะนำวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของแปรงสีฟันไฟฟ้า Vitality หรือว่าแปรงสีฟันที่ขนแปรงเป็นรูปตัว X นะคะทำความสะอาดซอกฟันได้ทุกซอกฟันค่ะรวมไปจนถึงยาสีฟัน OralB TD Fast White นะคะทำความสะอาดฟันให้ขาวขึ้นภายใน3วันด้วยอานุภาพกว่า
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ไม่ได้ให้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ครับเจอกันทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ ไม่เจอนาน ให้จริงเหรอ ขอบคุณมากครับ